ครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีข่าวมาแจ้งกับพี่น้องสุคนนะครับผม ผู้ใดเนาะทางภาคอีสานหรือทางใดพี่น้องทาง YouTube ต่างจังหวัดนะครับ ที่สนใจอยากสิเข้าโครงการกับผมนะพี่น้องเนาะ โครงการสายตรงนะครับ สายตรงกับผมเด้อพี่น้องเด้อ ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง คนใดที่ว่าอยากเฮ็ดการเกษตรแบบใหม่ๆนะครับ แบบมีระบบระเบียบเนาะ ก็ทักติดต่อมาหาผมได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเป็นจั่งใดแหน่ ก็ค่าสมัครจั่งใดก็ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเป็นโครงการดีๆนะครับ ให้กับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะ ค่าสมัครก็ประมาณพี่น้อง 12,500 บาท แต่ว่าเฮาบ่เอาดอกพี่น้อง 12,500 บาท ก็เอา 10,000 บาทเนาะครับ สิได้หยังแหน่พี่น้อง ก็มีของให้พี่น้องก็สิเป็นผลิตภัณฑ์นะ ผลิตภัณฑ์พี่น้องเนาะ ผลิตภัณฑ์สามชุดนะฮะ ชุดระบบผู้จัดการมันเนาะ เป็นเสื้อหนึ่งโตนะครับผม แล้วก็จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ สามกล่องพี่น้องนะ ได้พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากให้เด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้กันเด้อ คอยติดตามว่าเป็นจั่งใดเนาะ ครับ มีปัญหาหยังก็โทรมาหาผมได้เด้อพี่น้อง ที่เบอร์ 082 นะครับ 225 3613 เด้อพี่น้อง อย่าลืมนะครับผม ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กับพี่น้องทาง YouTube ไปเด้อ ซอยกันนะครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องทาง YouTube ซอยติดตามให้ฮอด 1,000 คนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้ไลฟ์สดให้กับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ไลฟ์สดๆเลยเนาะ สดๆออกไปเห็นเลยว่าเป็นจั่งใดเนาะ และขอบคุณหลายๆกับพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามนะฮะ ติดตามและมากดเบิ่งและมาให้กำลังใจเนาะ ตลอดที่ผมเฮ็ดคลิปมาให้กับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าว แจ้งข่าว แจ้งข่าวครับ กับพี่น้องทางต่างจังหวัดเนาะ ใครจะเป็นสายตรงกับผมเด้อ ก็โทรมาติดทักทายกันได้เนาะ เดี๋ยวมีหยังก็สิมาบอกพี่น้องต่อๆเรื่อยๆครับผม พยายามจะอัพคลิปใหม่ๆกับพี่น้องตลอดนะครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปไหนพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกครับ ฝนตกแต่ประมาณตี 4 ละพุ้นละ ฮอดเช้าแล้วพันหยุดแล้วครับผม ก็บ่ได้ออกไปไสเนาะ ก็คือมาคุยครับ คุยฝากกับพี่น้องนะทุกคนนะครับที่สนใจในระบบผู้จัดการมันเนาะ ที่ติดตามอยู่เนาะ ก็มีโครงการดีๆครับให้กับพี่น้องนะ ที่มีหยังแน่ มีคุณสมบัติหยังแน่ ท่านสิได้หยังแน่นะครับผม ท่านสิได้หยังแน่นะครับ ในการลงนะครับ ลงทะเบียนสายตรงหนึ่ง เอาบอกตรงนี้เลยพี่น้อง ใดที่ว่าอยากจะลงสายตรงกับผมต่างจังหวัดนะครับ หนึ่ง ได้ส่วนลดทันทีนะพี่น้อง ส่วนลดทันทีนะครับผม ในการสมัครนะครับ จาก 12,000 บาท ลดทันที 2,500 บาทเนาะ เหลือ 10,000 บาทเนาะ นี่ครับ ส่วนแรกที่เราสิได้ลดไปเนาะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับ ทางบริษัทก็จะจัดส่งให้กับพี่น้องฮอดบ้านเลยเนาะ บ่มีค่าจัดส่งเด้อพี่น้อง ส่งฮอดบ้านเลยเนาะ แล้วพี่น้องบ่ต้องย้านครับ ผู้ใดที่ลงสายตรงกับผมครับ ผ่านทางผมเนาะ เดี๋ยวผมก็สิให้ความรู้ตลอดครับ เอาความรู้ใหม่ๆมาบอกกับพี่น้องนะฮะ มีปัญหาหยังก็ซอยกันแก้นะครับ ซอยกันเฮ็ด ซอยกันแก้ ซอยกันทำเนาะพี่น้องเนาะ เราเป็นพี่น้องกันเนาะ ก็จะซอยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ว่าอยากสิมาเข้าร่วมโครงการกับผมเนาะ โครงการดีๆที่ว่าท่านอาจารย์ณัฐกิจ ตันปิงท่านจัดมาให้เนาะ เราบ่ต้องย้านพี่น้อง เราสิให้ความรู้เต็มที่เนาะ และระยะที่เฮาอยู่นำกันพี่น้อง 2 ถึง 3 ปีนี้ ผมก็สิมีพันธุ์มันใหม่ๆนะให้กับพี่น้องนะครับ ไปลองปลูกดูนะครับ ตอนนี้กำลังวิจัยอยู่พี่น้องนะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิเหมาะกับพี่น้องบ่เนาะ กำลังวิจัยอยู่พี่น้อง บ่ต้องย้านนะครับผม 2-3 ปีอาจจะได้พันธุ์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม วิจัยขึ้นมานะครับ สำหรับพันธุ์มันเนาะพี่น้องเนาะ คุณสมบัติที่ว่าพี่น้องทางต่างจังหวัดนะครับ ที่จะเข้าไปสายตรงกับผมก็คือ หนึ่ง ต้องมีใจสู้พี่น้องเนาะ ใจเฮาต้องสู้นะครับ ใจเฮาครับต้องสู้นะครับผม ใจสู้บ่พอพี่น้อง ต้องขยันนำนะครับผม ขยันหมั่นเฮ็ดงาน เวียกเฮ็ดงานพี่น้อง บางคนก็หมั่นอยู่ครับ หมั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ แต่ว่าขาดความอดทนพี่น้อง ความอดทนก็ต้องเป็นปัจจัยหนึ่งในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ สำหรับพี่น้องที่อยู่โซนทางอีสานหรือต่างจังหวัดเนาะ ว่าต่างจังหวัดทางใดฟังบอกปานใดก็ขอประทานโทษประทานอภัยดีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางยูทูบผมจะเป็นภาษาอีสานเบิดเนาะ ก็สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางอีสานนะครับ ที่ว่าอยากได้โครงการดีๆเนาะ ไปทดลองนะครับ ลองนะครับผม ก็คือสามอย่างครับพี่น้องเนาะ ก็คือหนึ่ง ใจสู้นะครับ สอง ต้องขยันหมั่นเพียรพี่น้อง ขยันนะครับผม สาม ต้องมีความอดทนพี่น้อง สี่ นะครับ ความซื่อสัตย์นะฮะ ซื่อสัตย์ในหน้าที่ และก็ใจนะครับ ซื่อสัตย์กับตัวเอง และซื่อสัตย์กับหน้าที่ ซื่อสัตย์กับการทำการเกษตรนะครับผม คือท่านได้อะไรไปดีๆไปแล้วพี่น้อง เราต้องอย่าลืมครับว่าเฮาได้หยังมาจากไผนะครับผม เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ระเบียบการที่เฮาสิให้กับพี่น้องต่างจังหวัดที่สนใจนะฮะ อยากเป็นสายตรงเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเลยพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาเลยพี่น้องที่เบอร์ของบ่าวไก่เด้อ 082 ครับ 225 3603 นะครับผม ได้คลิปหน้ามีหยังก็สิมาไล่ออกทางวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเด้อ อย่าลืมพี่น้องซอยกดติดตามในหลายๆเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ